สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิเอาบรรยากาศกลางทุ่งนามาให้พี่น้องได้รับชมเด้อพี่น้อง อ่า หลังจากหายหน้าหายตาไปนาน บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อพี่น้อง กะตัวเองก็คาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็หยุด เพราะว่าลูกก็บ่สบายแหน่ก็หยุดมาได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง อ่า เลยเอาคลิปบรรยากาศกลางทุ่งนาเพิ่นสิได้ดำนาแล้วพี่น้อง ก็เลยไปถ่ายมาให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่ง อ่า เพิ่นกำลังปล่อยน้ำเข้านาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ประมาณตอนแลงนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายไปโดนแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ดำนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเองก็บ่ค่อยมีเวลาที่ได้ลงคลิปหั้นนะ ก็เลย อ่า มื้อนี้ก็พักงาน ก็เลยได้มีโอกาสมาได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ชมบรรยากาศ อ่า ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ทุ่งนาของญี่ปุ่นเพิ่นก็ อ่า ใช้รถดำนาเลยพี่น้อง อืม ตอนนี้เพิ่นก็ดำนาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นที่แบบว่าลูกก็ อ่า ยังแข็งแรงอยู่เนาะ ตอนตัวเองยังบ่ทันได้ไปเฮ็ด เฮ็ดงานแหละพี่น้อง อืม นี่ก็เริ่มได้ไปเฮ็ดงานแล้วก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิป นี่ก็เพิ่นบรรยากาศกับเพิ่นก็ดำนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเองก็บ่ได้ไปถ่ายว่าเพิ่นดำนาตอนใดมื้อใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่า เพราะว่าได้ไปถ่ายไปย่างออกกำลังกายตอนแลง อืม วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่ล่ะพี่น้องก็ลืมละ เพราะว่าถ่ายไว้โดนแล้วพี่น้องเนาะ อืม ก็ป่านนี้ก็คงสิข้าวกำลังสิขึ้นงามละมั้งพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ได้ไปย่างออกกำลังกายมานี่เป็นทิศสองทิศละ อ่า ข้าวสิขึ้นงามก็ประมาณหม้องเดือนกว่าๆแม่นบ่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบใจที่เข้ามารับชม